สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหา rank G นะครับผมนะที่ไม่ใช่ตัวละครของเบลูนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวิธีการหานะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่านะนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมีกุชชี่ rank G นะครับผมนะ rank G นะฮะแล้วก็มีตาเหยี่ยวมีฮอก rank G นะแล้วก็อีกิต rank G นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวิธีการหานะเราก็ต้องลง100ชั้นนั่นเองนะครับนะ100ชั้นจะมาทุก ชั่วโมงนะฮะชั่วโมงนาทีที่45นะครับนะแต่อีกนิดเดียวเดี๋ยวดันเดี๋ยว100ชั้นก็มานะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูซึ่งวิธีการหานะครับผมนะก็คือเราต้องไปถึงด่านที่30นั่นเองนะครับด่านที่30มันจะมีบอสอยู่นะครับผมนะซึ่งมันจะการันตี rank G เลยนะถ้าทุกคนสกัดติดนะครับผมนะย้ำนะว่าถ้าสกัดติดนะครับเนี่ยมันจะการันตี rank G เลยนะครับผมนะฮะก็คือสกัดได้ปุ๊บ rank G เลยนะซึ่งมันจะสกัดยากมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็มันจะไม่เหมือนแบบพวก เบลู rank G นะครับผมนะที่เราไปตีกันมันจะมี เบลู SS กับ G ใช่ไหมเราต้องแบบ สกัดดวงดีโคตรๆอ่ะมันถึงจะขึ้น rank G นะฮะแต่ว่า100ชั้นนะครับนะถ้าสกัดติดปุ๊บมันจะได้ rank G เลย 100% นะครับผมนะทุกคนโอเคนะก็เดี๋ยวผมจะลองลงให้ทุกคนดูนะครับนะก่อนที่รอเวลานะผมขออนุญาตแบบดู damage กันละกันนะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับผมนะเป็นกุชชี่ rank G นะฮะ damage อยู่ที่996 ทีนะฮะซึ่งเบลู rank G นะอยู่ที่แค่537 ทีนะครับผมนะ damage แต่ละคนไม่เท่ากันนะมันอยู่ตรง rank นะครับผม อยู่ตรง rank ตัวละครเราด้วยนะอันนี้น้อง คนนี้นะฮะก็เอ้ยผมลืมบอกนะว่า ID นี้นะครับเป็น ID ของน้อง FC นะครับผมไม่ใช่ ID ผมนะ ID ผมแม่งไม่เคยจะสกัดได้เลยนะครับผมนะแม่งสกัดได้ยากจัดนะครับแต่น้องคนนี้แบบดวงโคตรดีได้มา4ตัวทุกคนดูดิ แม่งดวงดีจัดนะมีอีกปะไม่น่ามีแล้วฮะ ไม่น่ามีละน่าจะมีแค่นี้นะครับผม ดูดิ ตัวนี้นะเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมนะโอเคผม ล็อกอย่างเนี้ยโอเคล็อกแล้วนะโอเคผมจะทำการ ถอดมา แล้วผมก็จะ นี่เอาไปถ่ายปกคลิปอ่ะโอเคแล้วก็ใส่เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีติ๊กถูกไงถ่ายปกคลิปไม่ได้ นี่นะครับผมนะพอนาทีที่45นะครับนะมันจะเกิดตรงเกาะแรกนะฮะเป็นจุดทางเดินตรงนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็เข้าไปเลยละกันเห็นไหมมันจะมีโอกาส drop นะครับผงนะฮะแล้วก็ผงทุกระดับเลย Legend Rare ธรรมดานะครับผมนะแล้วก็จะมีโอกาส drop rank S rank SS แล้วก็ rank G นะครับผมนะเป็นบอสนะครับผมนะเห็นไหมนี่ครับผมนะรูปอีกิตโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะซึ่งถ้าอยากไปถึงด่านที่30นะคุณต้องมี DPS ประมาณ20คิวขึ้นนะครับผมนะคุณถึงแน่นอนนะครับผมนะทุกคนโอเคไหนๆก็มาแล้วผม ฟาร์มให้น้องเขาเลยเขามีแบบดาบฟาร์มผงไหม โหนี่ไงที่ดาบฟาร์มผงเป็นดาบ S ด้วยโหรูทแอคเซฟ1โอเคดาบฟาร์มผงฮะเดี๋ยวดูได้เลยว่าผมจะได้ผงเท่าไหร่ฮะ น้องเขามี239ใช่ไหมแล้วก็22ฮะเราจำแค่2อันนี้มี200 230ไอ้240อ่ะแล้วก็22อ่ะจำให้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูตอนจบนะว่าผมจะได้เท่าไหร่นะฮะ คือมันดันนี้มันเป็นดันฟาร์มผงก็น่าที่จะดีนะครับผม น้องเขาไม่ได้เปิดสกัดหรอ ไม่ได้เปิด auto หรอ โอเค auto ละ โอเคเดี๋ยวก็ลงไปเรื่อยๆนะจนถึงชั้น30นะครับผมนะทุกคน เนี่ย โอ้ย ผมไปตั้งค่าปิด จะโดนน้องเขาด่าไหมวะแม่งแดดแล้วแบบมึนหัวจัดเลย <laughs> แม่งไงโอเคนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้น30นะครับผมนะมาดูกันนะฮะว่า มันจะ drop ให้ผมบอกให้ ID น้องคนนี้ drop อีกตัวได้ผมร้องจริงนะเนี่ย ID กูไม่ยอม drop เฮ้ย เนี่ยน้องเขาแบบผ่าน rank N แล้วโคตรโหดอะทุกคนผมยัง rank G อยู่เลยวะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน30นะครับผม เดี๋ยวทำไมมันไม่เห็นดาบวะ ทำไมไม่เห็นดาบผมใส่ดาบวะเนี่ย มันก็ใส่นะทำไมไม่เห็นดาบวะ เหี้ยแปลกดี ผมลืมบอกนะครับผมในชั้น30นะฮะบอสมันจะสุ่มเกิดนะครับผมนะว่ามันจะเป็นบอสของดันอะไรนะหรือว่าของด่านอะไรนะฮะก็ใช้ดวงนะครับผมนะฮะ ว่าเราจะเจอกุชชี่หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเจอตัวกระจอกนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอบอสตัวอะไรฮะในดันที่30นี้โอเคเดี๋ยวดูกัน โอเคตอนนี้ถึงชั้น30แล้วนะครับผมเอ้ยยังนี่หว่า29โหอีกนิดเดียวอีกด่านหนึ่ง โอเคฮะตอนนี้ผมถึงด่านที่30เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งแรงนี้เอ้ยหรือว่าด่าน30ขึ้นไปนะจะมีเอาโหได้อีกิตเจออีกิต <laughs> คือดูเลือดมันดิเลือด6 QI นะครับผมนะฮะก็30ขึ้นไปนะจะมีโอกาส <coughs> ไม่ใช่มีโอกาสจะได้แรงจีนะครับถ้าสกัดติดนะครับ30ขึ้นไปนะครับผมนะถ้า30เอ้ย29ลงไปก็จะได้เป็น แรง NS นั่นเองนะครับผมนะถ้าจะมาถึงแรงนี้นะต้องมี DPS ประมาณ20 QI เอ้ย20 QA ขึ้นไปนะครับผมนะ20 QI เวอร์เกิน <laughs> เนี่ยผมนะมาดูดีกว่าว่าผมจะสกัดได้หรือเปล่านะสำหรับไอ้เจ้าตัวอีกิตนะครับผมนะ เอ้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้เฉยเอ้า ไอ้เหี้ยไอดีกูไม่เคยได้เลยที่เกมปัญญาอ่อนนะเหี้ย เนี่ยนะครับผมนะเห็นไหมจะได้แรงกีเลยนะครับผมนะอย่างที่เห็น <laughs> ไอ้เกมปัญญาอ่อนนี่ไอดีกูไม่เคยได้เฮ้ย โอ้โหกูท้อว่ะ <laughs> นี่นะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับนะวิธีการหาแรงกีนะครับนะมันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนี้นะคืออะไรวะ ไอดีผมไม่เคยได้เลย แล้วคือแบบไอดีคนอื่นไม่ได้จัดได้ง่ายไอดีน้องคนนี้ไม่ได้ง่ายจังวะ bug ป่ะวะเนี่ย โอ้โห กูท้อเลย ไอ้ กูลบทิ้งเลยเนี่ยกูหมั่นไส้หยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> ถือว่ายืมไอดีน้องเขาไปแล้วก็ถือว่าแบ่งๆกันละกัน <laughs> โอ้โห เนี่ยก็มาฟาร์มเวลนะปกติเอาไม่ต้องมาตีก็ได้ฟาร์มเวล ให้มันฟาร์มเวลไปโอเคให้น้องเขาไปฟาร์มเวลเองก็แล้วกันนะครับผมนะอันนี้คือเป็น rank G ที่กากที่สุดในเกมนะครับผมนะก็ไม่น่าดีใจขนาดนั้นหรอกนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นกุชชี่นี่ดิแต่ถามว่า มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมสกัดได้ rank G ที่ไม่ใช่ ID ผม ID ผมแม่งยังไม่ได้เลยพูดงี้ดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนะ rank G มันกากนะครับผมสู้ เบรุไม่ได้นะครับผมนะถ้าเป็นอีกิตอ่ะ เนี่ย100 ทีดูเบรุ G ฮะ เบรุ G 500 ทีฮะมันห่างกันคนละโยชน์นะครับผมนะแต่ว่าต้องเป็นด่านของลักกี้นี้ขึ้นไปนะ มันจะโหดกว่าเบรุ G แล้วนะครับผมนะโอเค เบรุ G ประมาณ500 ทีป่ะอันนี้600 ทีเห็นไหม600 ที แต่โมริทาวเนี่ยโหดที่สุดแล้วนะฮะ rank G นะครับผม นี่ฮะ900กว่าทีฮะคนละโยชน์นะครับผมนะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผมนะแล้วก็ผมก็สกัด rank G โชว์คาอะไรวะคาคลิปแล้วนะครับผมนะทุกคนก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออย่างที่ผมบอกนะว่ามันการันตี rank G เลยนะถ้าทุกคนสกัดติดนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมจะเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye